เอาละครับ น้องเบียร์ครับน้องเบียร์ครับนี่เป็นคันชิงหลิวนะครับคันชิงหลิว ขณะนี้เวลาประมาณ กี่โมงวะ ทุ่มกว่าๆเกือบ2 ทุ่มนะครับ น้องเบียร์นะครับเซียนชิงหลิวนะครับ ได้ เห็นว่าเป็นดุกนะครับยังไม่แน่ใจว่าเป็นดุกหรือสวายนะครับ นี่ก่อนที่ผมจะกดถ่ายนี่เขาสู้อยู่พักนึงนะครับ วันนี้มีปาร์ตี้คาราโอเกะครับ นะครับ ชิงหลิวนี่น่ากลัวนะครับไม่ธรรมดานะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอมครับ น้องเบียร์กำลังใช้สมาธิครับต่อสู้อยู่ครับ เป็ดชิงหลิวนี่ต้องประณีตนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเบาและก็ ตาเบ็ดนี่เล็กนิดเดียวนะครับ มันเป็นงานศิลปะนะครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วปลาดุกครับปลาดุกครับเห็นแล้วครับ แต่เขายังไม่ยอมนะครับเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วปลาดุกครับปลาดุกครับ ว้าว ไซส์โอเคเลยครับ ยังไม่ยอมอีกครับ
แรงโคตรเยอะเลย
น้องเบียร์เอาสวิงมาเปล่า
ไม่ได้เอามาครับไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นสด
เอาเหรอ โอเคโอเค เอาละครับ ปลาดึกๆนี่ปลาช่วงค่ำนี่แรงดีครับ เอาแล้วครับขึ้นมาแล้ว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 ว้าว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  ครับฝีมือน้องเบียร์ครับ เซียนชิงหลิวอีกท่านหนึ่งนะครับ น่ากลัว ว้า ขึ้นมาแล้วครับว้าว สวยงามสวยงาม โอ้ไซส์ก็โอเคนะครับพอดีมือเลยครับเห็นไหมครับ ไม่เล็กนะครับ พี่ยืนอยู่ฝั่งนู้นนะเขาบอกว่าสู้อยู่นานแล้ววะ <laughs> โอเคครับได้เป็นปลาดุกนะครับเป็นดุกเป็นดุก ดุกนี่น่าจะเป็นบิ๊กอุยครับยังไม่ถึงขั้นรัสเซียนะครับถ้ารัสเซียจะใหญ่กว่านี้เยอะ โอเคครับน้องเบียร์ครับ